สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเอ็มกับช่อง PM Ford นะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบระบบ Hand Free นะครับก็คือเราไม่ต้องใช้มือเปิดเลยนะครับผมถ้าใครพร้อมที่รับชมมาแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันด้วยนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชัน Hand Free ในรถยนต์ Everest เนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น Sport นะครับจะเป็น Sport เพิ่มออปชันนะครับ Titanium Plus 4x2 Titanium Plus 4x4 แล้วก็ Everest Wildtrak นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับเราจะต้องมีรีโมทนะครับคือรีโมทของตัวรถเองนะครับตัวนี้แล้วเรายืนอยู่ในระยะนะครับประมาณ 1 เมตรตัวนี้นะครับแล้วเตะเข้าไป1ก้าวถอยออกมานะครับ รีโมทไม่ต้องกดนะครับแค่นี้เอง ไม่ต้องเตะโดนตัวรถนะครับเตะลงไปตรงกลางตัวนี้นะครับดึงเท้าเข้าไปแล้วก้าวออกมานะครับ วิธีปิด ฝาท้ายก็เช่นกันนะครับกุญแจนะครับอยู่ในระยะเดินเตะกลับ แค่นี้นะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยเราไม่ต้องกดตัวรีโมทนะครับหรือว่ามาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับก็แค่เตะเปิดเพราะว่าเผื่อเราถือของนะครับสองข้างใช้แบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการใช้งานระบบฝาท้าย Handfree แบบนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ